จากแสนกว่าให้เหลืออยู่เก้าหมื่น การของของพรรคคิดว่าหกหมื่น
สวัสดีจ้า ฟังข่าวฟังข่าวว่าที่นายกมากินข้าวเที่ยง มามาแซ่บแซ่บวันเนี่ยทำแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิสตอ เอ่อมะเขือถั่วอันนี้ดอกแคป่าบานเองจ้ะ พี่ชายฉันเอามาฝากพี่ชายฉันกลับไปเมืองไทยแล้วก็กลับมาฉันก็เลยบินไปเอากับเยอรมันแล้วก็จะมีไอเนี่ย ต้มบวบต้มอันนี้ข้าวโพดอ่อนสะเดาจ้ะมะเขือผักกาด อันนี้จะเป็นซุป น่องไก่ กินคู่กับน้ำพริกกะปิมา มาเด้อมาเด้อกินข้าวมีปลาสลิดดานี่ทอดทอดมาว่านเนี่ย ก่อนไปโรงเรียนทอดไปให้คุณสามีพอดีเขาติดประชุมเขาก็มาทุ่มหนึ่งเขาก็เลยเขาเป็นคนที่ชอบปลาสลิดมาก เขาบีบมะนาวใส่อ่ะเขาเคยไปปิ้งปลาอยู่กับซากเพาะก็เมืองไทยจ้ะแกก็เลยชอบ มากินข้าวกับฉันเด้อ เขาสดน้ำก่อนโอ้ยของคอ อืม ฟังข่าว ว่าที่นายก <laughs> แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เลือกตั้งมันก็จะง่ายนิดนึงคือ เขาจะ ตัดงบประมาณในการที่ว่าจะต้องออกไปหาเสียงอะไรเนี่ย ก็ใช้วิธีการเเวลาเองไปเลือกตั้งเขาใช้วิธีการส่งจดหมาย ว่าเองจะเลือกคนไหนพรรคไหนอะไรเงี้ยจ้ะเขาจะส่งจดหมายมาเลยเองก็ต้องส่งกลับฉันก็เลยอีกสองปี เอ้ยปีกว่าปีกว่า เขาปีที่สี่ใช่ปีกว่าเพราะว่าวีซ่าฉันต่อสองปีครั้งหนึ่ง แล้วปีกว่าฉันก็จะได้เป็น เอ่อไปสอบวีซ่าบ้านเขาสอบวีซ่าบ้านเขาผ่านก็เป็นถ้าได้พาสปอร์ตเขาก็ จะสามารถเลือกตั้งได้ตอนนี้ฉันก็อยู่ทะเบียนบ้านกับสามีจ้ะมีทะเบียนบ้านแล้วก็เหลือให้มันครบห้าปี ต้องไปสอบ อืม สุดๆทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน ชอบรสนี่แหละ อร่อยมาก แล้วก็เวลานั้นเขาก็จะ เหมือนเอ่อ อะไรก็แล้วแต่ เป็นเรื่องภาษีอะจ้ะ ที่ว่าจะตอบเป็นอายุเจ็ดสิบสามนู่นนี่นั่นอ่ะ เขาก็จะมีจดหมายมาถึงเอง นี่ก็เพิ่งมีมา อำเภอจังหวัดแล้วแต่ให้เองโหวตเรื่องอะไรจ้ะ เห็นมาหาสามีอยู่ มันจะเป็นซองเขาจะเขียนว่าโหวตเลย โหวตนู่นโหวตนี่โหวต ตามร่างกฎหมายของของประเทศเขาแหละ เพราะตอนนี้คน ต่างประเทศเยอะเขามาอยู่สวิตเยอะจ้ะ อืม บวบบ้านเขา ใครได้เป็นก็ดีใจได้นะจ๊ะฉันน่ะ <laughs> ขอให้มันบริหารประเทศเนาะ มาเถอะ เอาอีกแล้วอร่อยแล้ว ถูบ้านเนี่ย ดูดฝุ่นได้ แล้วห้องเนี่ยครับห้อง ข้างนอก เพราะว่า ห้องเพราะว่า ขายเองมัน อืมฉันไม่ต้นหอมได้นะ ถ้ากับเขากินแล้วมันรก มันก็ต้องดูดฝุ่นใหม่อีก กินข้าวให้เสร็จเลยทีเดียว อืม ฉีกก่อน เอาน้ำมันหมู ฉันจะเอาน้ำมันหมูจากเอ่อหมูสามชั้นบ้านเขา จะบอกว่า มันหมูบ้านเขาอ่ะ นั่นไม่เหมือนบ้านเองนะจ๊ะ อืม แต่คนชอบอ่ะ กินได้ทุกกับทุกอย่างสะเดา ไม่ต้องกินกับน้ำพริกปลาหวานไม่ต้องกินกับพริกป่น กินกับพริกได้เลย อืม เข้ากันทุกอย่าง วันไปโรงเรียน เพราะว่า เดี๋ยวเนี้ย ปิดเทอมละ ฉันเรียนต่อซัมเมอร์ ฉันเรียนทุกปีซัมเมอร์ ไปได้มั่งไปไม่ได้มั่งก็ เรียนได้วันละนิดละหน่อยก็เอา อืม อืม หลายอย่างโพด เอามาสดน้ำเฉยๆนี่แหละ น่องไก่ไว้กินตอนค่ำ โอ้ มีแต่ของอร่อยแกเอ้ย หาเขามากินกับฉันเด้อ ลุ้นหวยกันเสร็จละ หลายโพด ผัก อันนี้ไปซื้อของมาแล้วนะ ทำออเดอร์ไปงานวันเอ่อ วันอาทิตย์ ก็จะไปซื้อเอาไก่ ก็เลยว่าเออเดี๋ยว <coughs> ไหนๆก็ได้ไปแล้วก็จะไปซื้อผักมาเพิ่ม ก็เลยต้มสุกอย่างซะใส่ตู้ไว้ หมดเลย อิ่มไปเลยพ่อม ของแซ่บ <coughs> แซ่บทุกอย่าง นัวทุกอย่าง อืม โทษจ้ะอร่อย ฉันใส่เอ่อไอเนี่ยจ้ะ ต้นเซลเลอรี่ แล้วก็มันฝรั่ง เอ่อ <coughs> หอมใหญ่ คือพยายามจะปรับ ให้สามีกินตอนค่ำมาจ้ะก่อนนอนอ่ะเพราะตอนเนี้ยรู้สึกว่า สามีตั้งแต่ เขาอายุห้าสิบเขาจะเปลี่ยนเนาะ ก็ดูสุขภาพก็ตรวจเลือดตรวจอะไรมาก็มีนู่นมีนี่นิดหน่อยแต่มันไม่ได้เป็นอะไรใช่แต่ว่าเองก็พยายามที่จะ เอาอาหารในช่วงค่ำเขาเป็นผักเป็นซุปอะไรพวกเนี้ยให้สามีกิน เพราะว่าฉันก็เอาเป็นปลาตอนค่ำก็ซุปคู่กัน หรือ ต่อไปก็อาจจะเป็นผัดผักอะไรเงี้ยจ้ะสลับกันไปเรื่อยเนาะ อิ่มพอดีเลยจ้ะ อิ่มแล้วหมดพอดีเขา ว่าต้องรีบทำงานบ้าน เดี๋ยวสามีมารับ กูซื้อของจ้ะวันนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกช่องทุกคนเลย ที่มากดติดตาม ฉันติดตามกับทุกคนที่ใครใครติดตามมา อาจจะไม่ได้เขาไปดูแต่ว่า ถ้าว่างก็จะเข้าไปกดกดกดให้ด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับฉันเด้ออันไหนที่มันผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ อย่าไปคิดมากเนาะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย